นี่ครับพี่น้อง นะครับ ช่องปิงปิงน้อยเพชรลำเพลินครับพี่น้อง ต้องตัดผม
มาพอดีก็มา คือว่าเอาสิ้นมาลาบเนี่ยมาสิ มาพอดีญาติ
โอ้ย บ่มีจะมาขอดินี่
สิเมียสิฮะนี่
มันตัดผมมาซื้อ
เห็นว่ามันใช่หัวไอ้คนว่าจะมาขอเนี่ย เอาแค่บักหลา เอายา เอาอันนั้นใส่บ่ล่ะ
ครับ
เอายาล้างมือใส่มันจัง
หวัดดีพี่น้องก่อนนี่
เออ
หวัดดีพี่น้องก่อน
โอ้ อ่านหวัดดีพี่น้องกันพอนะ
นี่ไหม แม่ย่าครับ
โอ้ ใช่ล่ะ
ถ่ายอยู่นี่ มันนี่ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่ง นี่ไม่น่าให้เร็ว ลมไม่ลุก
อ่ะ ลมไม่ลุกคนอ่ะ นั่งเนี่ยกันสิ
นั่งอยู่หันน่ะด้วยนะ
นั่งกับไผ
ได้คลิปมันนี่เร็ว ลงช่องยูทูบนี่ไหม นั่งอยู่หันไหม
นั่งไหน
นั่น มันยังก็ยังเป็นนั่น ไปหาหมอจังหวัด คือว่าพอเคลียร์มาไปอยู่
เสีย คือว่าเขาจะถ่ายกูกันยาลงยูทูบอยู่ ถ่ายรูปอยู่เนี่ย คนหาคนเห็นอะไรของเงิน
โอ้
คนสิว่า
แม่เพิ่นแม่ฮักทางกรุงเทพฯ ทางเมืองนอกเพิ่นเห็น
มันยังไงอีหล่ะ
เออ 1,000 เป็นนี่
สีแดงมา
นี่เอาปีใหม่ สาธุ เงียบน้องปู่ย่า
หลายๆ เด้อ
เอาอวยพรให้พี่น้องเอฟซี
ขอบคุณ
แม่ฮักต่างประเทศ
พี่น้องที่ให้เงินหลานผู้ข้ามาซื้อข้าวได้อยู่ได้กินเด้อ ผู้ข้าขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ครับ
ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี เอามาให้ยายกับหลานพอได้ซื้อข้าวกิน ยายบ่มีนากับปู่ บ่ทำเนี่ย
เออ อวยพรปีใหม่เนี่ย
วางไหน
เออ ก็ว่าไปโลด
ขอให้
ว่าไปตัว คือว่าดีอยู่ยามขายของ
เออ ขอให้
แม่ค้าขายเสื้อผ้าพี่น้อง
ผู้บริจาคเงินให้หลานผู้ข้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ ปีใหม่แล้ว อย่าเจ็บอย่าเป็น ให้มีแต่ร่ำรวยไปหน้าเด้อ
ครับ
ทุกคนก็ได้ ให้โชคให้หมาน อายุดีมีแฮง ขอบคุณมากๆ โอ้ย
อยู่ เออ โอ้ คือเนี่ย คือเบรกมาลำเลย โอเคนะครับเนาะ นี่คือพ่อปู่แม่ย่าครับ พี่น้องเอฟซี แฟนคลับทั่วประเทศนะครับ กินข้าวไปนี่
บ่
มีหยังกิน ก็ยังมาเลี้ยงแขกมัน พอแล้ว ไป ครับ เงี้ยครับ
เจ้าเฮ็ดแบบนี้ให้นี่ครับ
แม่น มีแม่ฮักทางประเทศ แม่มะนาว ที่ผูกเอาแขนลูกฮัก มีแม่มะนาว ประเทศหยังนั่น
เป็นคนไทยบ่
คนปราจีนว่าลาว คนประยูร เป็นแม่ฮักหลาน จะดีรูปให้เบิ่ง ได้มา ซุมนั่นแกะใส่แล้ว แกะฝากแล้ว คันอยาก คันสิฮอดหลานดนก็อย่าแกะ เดี๋ยวสิโอนมาให้รุ่น ถ้ามีใส่จะพาแกะ
เอาห้อยไว้สิ
เออ งานนั้นสิมาคืนยังบ่มี เออ
เป็นบาป
เออ ครับพี่น้อง
แล้วมึงไปสู้ตัวบ้านแกอยู่
เจ้ อันนี้อ่ะ อยู่เจ้
ได้ด้วย
ครับพี่น้องครับ มีนาตำอย่างเดียว ตำเอี่ยว ตำสามอย่างเดียว ตำหมดมื้อ
เอาคันหนึ่งไปหาอยู่ในนี่
พันกว่าหมดละ ประมาณนั้นล่ะ บ่พอก็ยังเอาอีก
บ่พอพันกว่า
พอ เจ้านับเบิ่งดีๆ ข้อยนับมาวัน ข้อยเฮ็ด ข้อยจ้างเจ้า อันบ่ได้จ้างหรอก เพิ่นเฮ็ดให้
ห้ามล้าน คันหนึ่ง แต่ว่าห้ามบ่ให้แกะ ถ้าบ่มีสิมาขอคืน
ห้ามมาขอคืนครับพี่น้อง หยุดสองตายาย
มาดีไปบ้านไปปุ๊บ มาดีครับงานนะคุณ
ยามนี่ครับ
ก็ละยามาดีครับมาได้ ถ้ามันเอามาหาก้อนกับบ้านไอ้แกอยู่พวงมาลัยพุ่นละ 500 ร้อยหนึ่งมันให้กูกินพิเศษ
เอา ยัง เขาแบบเล็ก เขาแบบลกคน เขาแบบ เจ้าไปซ่อนสิ เอาไปตีบ่
หาจะเจอได้ยา อ้าว แต่ว่ามีคนจะขึ้นมาขอเอานะ
ที่แล้วมันมีอยู่อัน 1,200 แล้วมันนี่ก็จ่ายค่าเช่ามาจิตอีเมีย
แกะออกดิ
แกะออก 200 อยู่กลางนั่น
แกะออก 200
เดี๋ยว 1,000 ก่อน
เอามันมามีกี่
เดี๋ยวสิใส่ก่อนหา
มึงมีจักบาท
มี มีเงินในบัญชี
มีการมาแกะของยาก็พวกให้
เอา
กินพอดีนะ
หักหัวคิวเนาะ ครับ
หักหัวคิวนะ
คันบ่แกะก็คิดฮอด ถ้าเบิ่งยามคิดฮอด หาเปิดวงนี่สิเดินสายยาวไปมาไง เปิดที่ 28 มกรา
ตัวมันตั้งขึ้นให้กันดี ไปเลยเฮ็ด
มันก็สิหมู่พระเอกนางเอกหมอลำพุ้นล่ะ เบิ่งคักบัดนี้ เป็นจั่งใดบัดนี้ อย่าด่าบัดยามหลานบ่มีเวียก อย่าให้หลานดีหลาย ยามบ่มีให้ เพิ่นน่ะยิ้มเปื่อยๆ อีแม่เอ้ย ผู้เฒ่าได้เงิน เพิ่นว่า นะครับ <laughs> เห็นคำหยังก็เห็นเงินหน้าจ้ะ
เห็นเงินอันบ้าน
<laughs> เห็นเงินหน้า
ดีหลายหั่นนี่พุ่นนะ
เออ
เห็นเงินหน้าดำพุ่นนะ เห็น
จมก็
เห็นเงิน เออ
เออ
เบิ่งพุ่นน่ะยิ้มเปื่อยๆ ยังนั่นแหละ
ครับ โอ้ จังพ้องูพี่น้อง จังไห้จังหัว
มึงสิมา มึงไปอยู่ที่ติมื้อนี้
ก็อยู่ข้าวบ่ฟ้าวมา บัดนี้แม็กสิน้องจันสิเอารถไป ยืมมันมา สิไปหาแม่ย่าอ้วน
มึงเอาหยังไปให้ลาวอีกล่ะ
เอาใจเงินจักหน่อย
มึงจะไปให้เราหลายเด้ออ้วน
เออ จะบอก
มึงมีของอะไรอยู่ติ
บ่มีก็เงินให้ลาวพอซื้อแต่เอาได้บาทค่าบุญ เออ
ให้ย่าน้อยสิ ย่าน้อยว่าได้มี ย่าน้อยบ่มีเงินจักบาท
เว้ย เออ เดี๋ยว เออ โอ้ย เดี๋ยว เออ ให้อยู่ หมุด เว้ย เออ มันจะกินเนี่ยบ่ ก็ว่าปวดเขียวเนาะ บอกว่าบ่ซื้อมาแล้ว ก็ว่าปวดเขียว ร้านนี้บ่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวเอาเงินมาไปซื้อมาให้ เอา 2 กิโลเนี่ย
เออ สิซื้อดอก
เอาเงินเอา
สิซื้อดอก
มาให้กูซะน่ะ
ก็เอามาก่อน ยืมก่อน เจ้าขึ้น
เอาเงินนำพ่อ
ไอ้ขอบัญชีไก่สิฝากมา สิฝากมาแบบบ่บอก
บ่ได้ยากดอก เอาเงินนำกูไปซื้อรถ 150 เหมือนกัน เขาเอาเงินไปซื้อรถ
เจ้าบ่ได้ขายของได้หมดเลยไหม
บ่ ไปแม่ก็บ่สำบาย ถือว่าจะไปหาหมอ ความดันกูขึ้นหลาย
ไปบ้านเป็นพอเฮียนี่
เออ นี่ไง พอจังหวะมันหาพอจะมีจักบาท
เปื่อย
พอที่คนนั้นพวงมาลัยว่างอยู่จานลุกขึ้นมา
เออ
เออ แม่จะได้ตนลูกเนาะ มันหลายพอ พอไปนอนหลับบ่ฮู้เมียกัน
โอเค ฟ้าวเนาะ ฟ้าวไปทำงาน ทักหาอยู่มื้อเช้า ลาวบอก ลาวว่าเห็นลาวจ่มอยู่ว่านั่น ว่าไปจัวเห็นมันดีแม็กได้ กินเลยนะ มันคือดีแม็กบ่พูดนะ อีพ่อเครียดว่า ว่าไปจูจ่ม เฮ้ย ได้ไปบ้าน เออ
สิไปให้หมู่จังได๋กันหมู่
อ๋อ
มันเฮ็ดหยังไง
ถ่ายคลิป เดี๋ยวคลิปไปแล้ว
มันยาล้างใส่มัน
ครับ นะพี่น้อง คลิปนี้ก็
ใส่มือลูบหัวไม่หำกาเสียน
ปีใหม่ก็มีความสุขอะไรครับ พี่น้องเอฟซี อำลาพรากจากครับ สวัสดีครับ